ให้ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะ ลูกค้าเป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่เนื้อผ้าทิ้งตัวตัวเนี้ยผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดนะคะ พี่ใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่ผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะ พี่งานเขาจะเป็นคอปกแบบนี้นะลาซิปนะคะ พี่ตรงนี้รูดได้จริง แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้ด้วยค่ะ พี่น่ารักมากๆ และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้นะคะ พี่แขนใส่สบายแบบนี้ค่ะ พี่แล้วก็ตีเกล็ดตรงนี้นะพี่ให้ดูมีทรงสวยๆเลย ส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดส่วนด้านหน้าก็เป็นแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบ นิ้วนะงานเป็นชุดเดรสค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้พิเศษให้พี่แค่ หนึ่งแปดห้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ หนึ่งแปดห้า นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไร้อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะ พี่ถ้าพี่รับสีเนี้ย พี่ขอเรียกสีนี้ว่าสีเขียวอมฟ้าแล้วกันนะลูกค้าตรงเนี้ยขอเรียกตรงนี้นะ ตัวนี้นะคะ พี่เขาจะเป็นเขียวอมฟ้าแบบสลับกับกลมแล้วก็น้ำตาลตัวเนี้ยลูกค้าจะรับตัวเนี้ยขอเรียกเขียวอมฟ้าแล้วกันลูกค้า ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่าย เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทผ้าดีมากๆลูกค้าทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกว่าสีเขียวอมฟ้านะ มีรหัสเดียวค่ะ พี่ตัวนี้หนึ่งแปดห้าเท่านั้นมีสีเดียวนะ รหัสนี้นะ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะ